สวัสดีครับ lavender. ผมชทยหมวกแดงนะครับวันนี้พามาดูนี้ไลฟ์ฟาร์มของเราบริษัทไลฟ์ฟาร์มประเทศไทยจำกัดนะยินดีต้อนรับรับนําเข้าสินค้ารับจัดหาสินค้าผมมีสินค้าหลายอย่างมีเต็นเป่าลมเป่าลมอุปกรณ์ไฟฟ้าวางดเอดีหลอดไฟประดับไฟตกแต่งอู้เยอะแยะมากมายนะครับบางคนก็มีคนถามผมว่าเฮ้ยใช่ผมชื่อชัยนะชทยหมวกแดงนะสวัสดีนะครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่ดูอยู่ ในไลฟ์ฟาร์มผมเขาบางคนมีคนถามผมว่าเฮ้ยมึงขายอะไรบ้างวะเนี่ยขายหลายอยาา่างมารับมาขาสินค้ามีสินค้าหลายอย่างเลยนี่ของผมอยู่ติดโนนเอเชียนะจังหวัดสิง์บุรีจังหวัดสิง์บุรีรอำเภออินบุรีฝั่งขากรุงเทพติดถนนเอเชียติดถนนที่ใหญ่ที่สุดอะถนนที่แบบ่าภาคเหนือต้องผ่านหน้าบ้านผมเกือบทุกจังหวัดอะพิจิตรพิจตรโลกนครสวรรค์เนี่ย สุโขทัยอุตรดิตถ์เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแร่น่านพยาวบีกิจวัตรแม่ฮ่องสอนตากก็ผ่านหน้าบ้านผมอ่ะนะโยกระบบสิงุโีร์ติดถนนเอเชียถนนที่ใหญ่ที่สุดอ่ะถ้าใครไม่ผ่านก็แปลว่าวิ่งเรียบคลองอ่ะนะฝากเลือฝากตัวพี่ๆทุกท่านนะครับผมต้มไก่อร่อยนะครับเดี๋ยวยกหม้อต้มไก่ไปหาใครมีงานเรียกใช้ผมหน่อยมีไลฟานเนาะ ราคาลุงเหลืองไงถ้าผ่านถนนเอเชียนะครับสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับมีงานเรียกใช้ผมหน่อยใครมีงานมีอะไรรับทําหลายอย่างรับทําหลายอย่างรับทําบ้านรับทำนู่นทํานี่ทําโซล่าเซลล์รับติดตั้งนะรับนําเข้าโอสินค้ามีเป็นพันรายการพูดไปก็ว่ามอ่เดี๋ยวต้องมากินต้มไก่ด้วยกันสักครั้งก่อนเชิญชวนเชิญชวน ใครว่างหรือมีงานเรียกใช้ผมหน่อยเดี๋ยวยกหม้อต้มไก่ไปหานี่ผมลวดดับอันนี้ลูกค้าก็สั่งมาเป็นรูปองค์พระนาะเป็นรูปไฟตกแต่งไฟประดับนะไล์ฟามนะไล์ฟามนี่นี่ตาของผมนะติดถนนเอเชียดังโน้นโนนเห็นเห็นถนนเอเชียรถวิ่งเยอะๆอะะนะนะครับฝากพี่ๆทุกท่านด้วยฝากด้วยใครมีงานเรียกใช้หน่อยอย่าปล่อยผมเหงาคนเดียวเลยเดี๋ยวยกหม้อต้มไก่ไปหา ต้มไก่อร่อยกินกับน้ำแบบอย่่งทีเลยขอบคุณนะพี่ๆท่านใดที่ดูอยู่เรียกมีงานเรียกใช้งานผมหน่อยมีหลายอย่างให้ให้ใช้งานนะทำได้เกือบทุกอย่างเนี่ยไม่ทุกอย่างนะเกือบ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 ขอขอบคุณพี่ๆจริงๆใครมีงานเรียกใช้ผมหน่อยนายกครับนายกครับนายกครับเรียกใช้ผมหน่อยนะครับพี่ๆครับพี่ๆครับมีงานเรียกใช้ผมหน่อยวันนี้หมวกก็ไม่ค่อยนี่แหละ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับโซรเซล์ผมรับติดกดเลยครับอยูนะ่ในน้ำอยู่ในอะไรมีมีเยอะแยะมากมายมีให้เลือกสรรยิ่งกว่าอะไรอีกคนบ้าอีกคนบ้าสวัสดีนะครับพี่เดี๋ยวยกหม้อต้มไก่ไปหา <c oughs> มีการเรียกใช้ผมเลยอยากให้ทำอะไรบอกเฮ้ยใช่ พี่ชัยนะเฮ้ยชัยชัยมาช่วยพี่หน่อยมีอะไรไหมให้ผมช่วยหน่อยยินดีรับใช้ยินดียินดีที่สุดเลยยินดียินดีจริงๆมีอะไรเรียกชัยผมหน่อยนะครับเนาะสวัสดีครับนะมีอะไรเรียกชัยผมนะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ่านายกครับสวัสดีครับโอ้จะจะหยุดก็หยุดไม่ได้นะก็มันมีอะไรแบบยังอยู่ในหัวเยอะเลยนะน้ำปลาก็มีนะน้ำปลาเบงดานะอ๋อมีหลายอย่างนะเตาคนด้าก็มี รถต่างๆอุปกรณ์การเกษตรอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์จราจรอะอุปกรณ์ที่ตั้งทั้งหลายอยากได้อะไรให้บอกดูในเพจในเฟซบุ o กผมอยู่ในติ๊กต็อยู่ในอะไรมีเยอะแยะเลยนะมีงานเรียกใช้ผมหน่อยผมต้มไก่อร่อยนะเดี๋ยวผมยกหม้อต้มไก่ไปหาพี่ๆท่านใดช่วยแนะนำผมหน่อย เราเป็นเพื่อนกันเป็นพันธมิตรกันช่วยเหลือกันพี่ช่วยผมผมช่วยพี่อะเออนะเราช่วยกันช่วยกันค้าเชื่อกันขายนะ้วคนไทยนะคนไทยแท้นะอันนี้คนไทยแท้นะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่ามึงเนี่ยเนี่ยผมนะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยตอนเนี้ยไม่รู้โดนอะไรเะาเปล่ายังไม่ได้สูบอะไรทางนั้นนะเออยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้สูบอะไรทางนั้นนะ ขอบคุณนะครับพี่พี่ท่านใดมีงานเลียกใช้หน่อยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ